ครับกับสวัสดี FC ของเซียนนาดีพารวยสุกูสุคนนะครับ รอบนี้ก็มาตามต่อนะครับลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ ลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับรอบที่แล้วนะครับ ของปู่โคราชก็ เขาตกกลับนะครับ แต่ว่าเซียนนาดีบ่ได้มาลงให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง ไปนำกันนะครับเด้อเพราะว่ารอบที่แล้ว เหลือแต่ปู่โคราชที่เซียนนาดีบ่ได้ลงให้พี่ให้น้องเฮาเด้อครับ ครับรอบนี้เฮาก็มาตามต่ออีกกับปู่โคราชนะครับลาวพัฒนาปู่โคราชครับ ครับกับผลงานของรอบที่แล้วนะครับ ของปู่โคราชเฮาก็มาเบิ่งผลงานของปู่โคราชก่อนเฮาสิไปเบิ่ง ตัวเลขรอบ ใหม่นะครับ รอบนี้เฮาก็เบิ่งผลงานของปู่โคราชก่อนนะครับ ครับนี่คือผลงานของปู่โคราชนะครับเด้อรอบที่แล้วนะครับ ปู่โคราชบนวิ่งลูด5นะครับ ล่างวิ่ง0ครับเข่าทั้งบนทั้งล่างนะครับเลขวิ่ง ครับ สุดจับคู่ของปู่ก็เข่าตัวเด่นนะครับ ก็มี05 06 07ก็เข่าที่05นะครับเด้อ รอบนี้ก็มาตามต่อกันอีกครับ รอบนี้ของปู่โคราช มาแล้วครับเพิ่นส่งมาให้แล้วตัวเลขรอบนี้ก็ ตัวเด่นนะครับเด่น ปรากฏว่าเขาที่50นะครับ แต่ว่าออกตัวกลับด้วยครับเด้อ ของปู่โคราชครับ ครับก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งผลหวยลาวออกนะครับ รอบที่แล้วนะครับโอ้รถไล่ครับ ของรอบที่แล้วก็621350นะครับเด้อเราก็ เลข3ตัวก็350ครับ ส่วนเลขล่างก็13นะครับ ครับรอบนี้ก็มาตามต่อกันอีกนะครับลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ ครับเอาสูตรบนก้อนนะครับ สูตรบนวิ่ง ลูดก้อนครับ ครับสูตรบนวิ่งลูด <coughs> ปู่ โคราช ครับลาวพัฒนาปู่โคราชครับ บนสูตรบนก้อนพี่น้อง สูตรบน สูตรบนวิ่ง บ่หาแต่เขียนหลุดเด้อครับเด้อเขียนวิ่งเพราะว่า FC ก็สิเข้าใจอยู่แล้วนะครับ ครับวิ่ง6ครับ เซียนนาดีขอเขียนไว้ทางข้างจังสี่ก่อนครับเพราะว่ามันบ่ถนัด หลังจากเขียนแล้วสิวางไว้ตรงๆให้พี่น้องเฮา เบิ่งไปนำกันนะครับ จับคู่นะครับ5 4 6 4ครับ แล้วก็7 4ครับ5 5 6 5 7 5ครับ5 6 6 6 7 6 5 6 6 6 7 6ครับพี่น้อง ครับตัวเด่นของปู07ครับรอบนี้ก็โอปูโคราชนะครับขออภัยครับ ตัวเด่นของปูโคราชรอบนี้ก็เด่น6นะครับวิ่ง6บน วิ่ง6บนครับตัวเด่นของเพื่อนก็มี64 65 66นะครับตัวนี้เป็นตัวกลับระวังให้ดีนะครับได้65 56นี่ อันตรายนะครับ ครับเราก็มาตามต่อกันสูตรล่างนะครับสูตรล่าง สูตรล่างครับ ครับสูตรล่างก็มีอยู่ วิ่งลูด4นะครับวิ่ง4วิ่ง4ครับ จับคู่94 94 14 24แล้วก็44 44ครับ97 97 17 27 47ครับ ครับชุดเด่นของปู่โคราชนะครับก็มีอยู่4คู่นะครับพี่น้องรอบนี้ก็ วิ่ง4สูตรล่างนะครับ วิ่ง4จับคู่ 9 4 1 4 2 4 แล้วก็ 4 4 นะครับ 47 นี่บ่เด่นนะครับแต่ว่า47ส้นกันกับบนกับล่างอีกอย่าง นี่ครับระวังให้ดีครับ ตัวใดส้นกันนี่ก็ต้องระวังนะครับ47การอันตรายนะครับ ครับสิเอาไว้ตรงๆให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอครับ ครับก็ให้ FC เฮาแคปหน้าจอไว้ก่อนเลยครับ ครับสำหรับลาวพัฒนาปู่โคราชสูตรบนวิ่ง6นะครับ สูตรล่างวิ่ง4นะครับ สูตรล่างวิ่ง4ชุดจับคู่5 4 6 4 7 4ครับ5 5 6 5 7 5
พ่อ
5 6 6 6 7 6ครับครับเดี๋ยวพ่อ
ไปดี
เอาอันบรรยายเลขก่อนลูกเดี๋ยวใจเย็นๆสูตรล่างลูกหลานครับ หลานมาเล่นน้ำ สูตรล่างวิ่ง4นะครับ9 4 1 4 2 4แล้วก็4 4ครับเด่น ปากกาแดงขีดไว้ข้างล่างนะครับคือสูตรเด่นของปู07ปู่โคราชเนี่ยลืมอีกแล้ว ครับ ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคมันไปนำกันกับลาวพัฒนาของปู่07เด้อเนี่ยหลงอีกแล้ว <laughs> ปู่โคราชครับ สิใส่ไฮไลท์ไว้ให้พี่น้องเฮาเบิ่งไปนำกันนะครับเด้อใส่ไฮไลท์ ใส่ไฮไลท์ครับ
ตลอด
ครับครับผมครับผม
เออ ขาหัก
เดี๋ยวครับพ่อบรรยายตัวเลขก่อนครับ ครับก็แคปหน้าจออีกรอบนึงครับ ครับส่วนสูตรล่างนะครับสูตรล่างกับ9 4 1 4 2 4 4 4ครับ
อย่าไปกด
9 7 1 7 2 7 4 7ครับ
แม่
ครับก็
ไปแล้วนู่นไหมมีปืนนั้น
มาบรรยายอยู่ท้ายรถนะครับยุ่งไล่ครับเขาในบ้านลูกเขาในบ้านไปยุ่งไป ยุ่งไล่ยุ่งไล่
ไม่มีปืน
ครับก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีไปกับลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับเด้อรอบนี้ก็ ขอให้เฮงๆปังๆนะครับสำหรับ FC ครับจับตามองเลขวิ่งให้ดีนะครับเด้อเลขวิ่งจะบ่ค่อยพลาดนะครับ ครับถ่ายคลิปนี้เซียนนาดีอวยพรขออวยพรให้พี่ให้น้องเฮาสุขูสุคนนะครับมีโชคมีหมันไปนำกันในรอบ วันศุกร์ที่28ก็คือมื้ออื่นนะครับ สองทุ่มครึ่งเจอกันนะครับมีเฮมีลุ้นครับ ครับขอให้พี่น้องโชคหมันไปสุขูสุคนครับสวัสดีครับ